คุณผู้ชมครับไปติดตามเรื่องราวของคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลกันหน่อยนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครติดตามเนี่ยก็จะเห็นว่าเมื่อวานนี้มีการแถลงข่าวนะครับการจัดงาน Miss Universe ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ที่ไทยเป็นเจ้าภาพที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะฮะในงานเนี่ยก็มีการพูดคุยกันอะไรกันตามปกตินี่แหละนะครับคุณผู้ชมจนกระทั่งมาถึงช่วงของที่คุณณวัฒน์เนี่ยได้มีการสัมภาษณ์สื่อนั่นเองนะครับแล้วก็มีการพูดถึงบุคคลบุคคลหนึ่งที่มีการไปออกรายการของพี่บอยนายเอ็นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็พูดว่าไม่เคยด่าคุณณวัฒน์เลยอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณผู้ชมซึ่งคุณณวัฒน์เนี่ยนะก็ได้มีการยืนยันออกมาบอกว่าคุณเนี่ยเคยด่านะฮะแล้วก็มีการส่งคลิปเป็นหลักฐานเนี่ยแหละนะคุณผู้ชมไปให้กับพี่บอยนายเอ็นที่เป็นคนสัมภาษณ์บุคคลบุคคลนี้ในรายการนั่นเองครับแล้วก็เหมือนจะมีดราม่ากันเกิดขึ้นอีกยกหนึ่งครับคุณผู้ชมซึ่งคุณณวัฒน์เนี่ยพูดแบบเด็ดขาดเลยนะว่านางงามที่จะมาลงประกวด Miss Universe Thailand เนี่ยแล้วก็ Miss Grand Thailand เนี่ยต้องทำการบ้านให้ดีนะฮะและที่สำคัญเนี่ยห้ามข้องเกี่ยวกับบริษัทนี้ทุกเวทีที่เขาทำนะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นการยื่นคำขาดจากฝั่งของคุณณวัฒน์เลยนะฮะแล้วก็ยืนยันว่า Miss Universe เองรวมถึง Miss Grand Thailand เองอะไรเองเงี้ยนะฮะก็ยังจะมีการขายของแบบเดิมแบบที่คุณณวัฒน์เนี่ยทำมาก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยครับคุณผู้ชม
ดูรายการของคุณบอย
ค่ะ
ดูรายการของคุณบอยบอยเอนเตอร์เทน
ใช่ค่ะ
มีคนคนหนึ่งเขาบอกเขาไม่เคยทำอะไรผมเลยไม่รู้เหมือนกันผมก็เลยส่งคลิปไปให้คุณบอยสามคลิป นะฮะว่าคุณบอยตกลงเนี่ยอันนี้คืออะไร นะฮะผมดูคลิปคุณแล้วผมเลยส่งมาให้คุณก่อนเผื่อว่า เออ อายุมากขึ้นแล้วจำกันไม่ได้ว่าทำอะไรกันไปบ้าง นะคนอย่างผมเก็บหมดนะครับบอกไว้ก่อน
จะมีเปิดคลิปไหมครับบอ
ไม่เปิดอาจารย์ดูเหรอจะเปิด
มันจะ
คือผมผมก็ไม่ได้
มันจะมันจะปังนะครับบอส
จริงเหรอมันจะไปฟังไม่อยากเลยให้แสกก็ฟัง
เออ
ทุกผมจำหมดละครับทุกเรื่องไม่ว่าคุณจะโพสต์ว่า เวทีคุณหาคนไปปฏิบัติภารกิจระดับโลก นะฮะไม่ใช่เป็นเวทีแม่ค้า แอดมินก็เป็นคนโพสต์เองไม่ใช่เหรอ ถูกไหมฮะไม่ว่าคุณจะสัมภาษณ์นางงาม ในช่วงที่เก็บตัวคุณก็เชิญสื่อเอ้ยไม่ใช่อย่าเรียกว่าสื่อเชิญ commentator ไปชงด่าชงด่าชงด่าซึ่งคุณพระจ่างก็อยู่ในที่นั้นด้วย
นี่หนูอยู่ด้วยเหรอคะ
อ่าน่าจะนะฮะเพราะคุณเข้าไปแถวนั้นประจำอยู่แล้ว นะฮะแล้วก็มาหัวเราะต่อกระซิบ พยายามป้อนคำถามให้นางงามที่กำลังสัมภาษณ์ด่าผม น้องอุตส่าห์เลี่ยงเป็นไม่ด่าก็ยังย้ำอีกว่าให้เธอพูด เจ้าของเวทีเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนพูดแต่เจ้าของเวทีนั่งอยู่ข้างๆแล้วมีห้ามแล้วหัวเราะต่อกระซิบเอิกอักเอิกอักเอิกอักนะฮะแล้วก็โอ๊ยตายแล้วเดี๋ยวที่จอดรถทัวร์ไม่พอ ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นน่ะ ต่อให้คุณไม่พูดพูดชื่อเวทีมันก็รู้ว่าคุณพูดถึงใคร นะฮะคนเรามีสมองที่จะต้อง เขาเรียกว่าประเมินได้ว่าสิ่งที่คุณทำมันคืออะไรอย่างนี้เป็นต้น นะฮะชัดเจนมากอันนี้แค่ยกตัวอย่างเก็บไว้ในคลิปคลิปนี้เก็บไว้ดูขำๆนะฮะหรืออยากดู
อ้าว
นิดนึงไหมบอส
อันนี้คือสิ่งที่พี่วัดติด
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่ละเมอ ทุกอย่างมีเหตุมันจึงมีผล นะครับไม่มีอะไรที่อยู่ๆผลลัพธ์มันเกิดขึ้นมาโดยปราศจากเหตุที่นี้ไม่มี ที่นี่ไม่มีเด็ดขาด
แต่ว่าโอกาสที่จะคุยกันจับมือกันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้หรอคะ
ก็ไม่ควรเสียเวลา มันก็ไม่ได้มีประโยชน์ซึ่งกันและกันมันจะไปจับทำไมจับมือคุณดีกว่า
โอ๊ย
จับเลยจับเลย
ไม่กล้าค่ะไม่กล้า
จับแล้วได้ตังค์อ่ะ
อ่า
ไม่กล้าค่ะ
แต่แต่ถ้าจับแล้วเสียโอกาสแล้วเสียตังค์ไม่เอานะ ไม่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 ต่างคนต่างอยู่ดีแล้วเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่รถทูนะครับที่จะมาที่นี่ จงไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครที่ผมไม่ชอบ หากถ้าคุณยังยุ่งเกี่ยวแสดงว่า คุณยังอยู่ใน วงวานใกล้เคียงเรากลัวที่จะเอาวัฒนธรรมมาเผยแพร่ นะฮะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมครับไม่ใช่วีนาคนเดียวทุกคนครับ แต่วีนาคือตัวอย่าง ถ้าจับได้ว่ายังพัวพันก็ตุ๊บทันทีได้ทุกเวลาครับ ถ้าถ้าถ้าเกิดสมมติผ่านขึ้นมามงจังหวัดแล้วมาเจอผมก็เดี๋ยวผมมีวิธี ผมมีวิธี ผมมีวิธี
แต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับน้องๆนางงามในยุคก่อนๆใช่ไหมคะ
ก็ผมอนุญาตให้เฉพาะ
หมายความว่า
Universe กับ Grand ที่ไปมาหาสู่กันได้ตอนนี้นะครับส่วนเวทีอื่นที่บริษัทนั้นทำทุกเวทีห้ามยุ่งเกี่ยวกับ Grand และ Universe